สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli in Thailand by เอ ที วี ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ ขอบคุณมากๆครับในยุคที่การแข่งขันฟอร์มูล่าวันเต็มไปด้วยผลประโยชน์ทางธุรกิจ การทุ่มเม็ดเงินปีละหลายร้อยล้านเหรียญเพื่อแลกกับชัยชนะในแต่ละกลางปี กลายเป็นเรื่องปกติของรายการแข่งขันรายการนี้ไปแล้ว
He's got six appeal in Austin. It's Lewis Hamilton, champion of the world.
จริงอยู่ครับที่เงินลงทุนเหล่านั้นคือการลงทุนเพื่อแลกกับชื่อเสียงและทำให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จัก เป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่สามารถสร้างยอดขายจำนวนมากให้กับพวกเขาได้ เราจึงเห็นแบรนด์ผู้ผลิตรถรายใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes McLaren Ferrari Alfa Romeo เลือกลงทุนสร้างทีมแข่งเป็นของตัวเองขึ้นมา นอกจากนั้นยังมีทีมอย่าง Red Bull Racing ก็มาจากบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเครื่องดื่มชูกำลังที่มีกำลังเงินทุนมหาศาลในการทำทีม
In twenty twenty-one, Max Verstappen, for the first time ever.
แต่มีทีมเล็กๆทีมหนึ่งครับที่อยู่คู่กับรายการแข่งขันฟอร์มูล่าวันมาแล้ว ห้า ทศวรรษ ตัวอย่างของทีมแข่งที่ใช้แรงบันดาลใจมากกว่ากำไรที่ได้จากการทำทีม แม้จะขาดทุนหรือผลงานตกต่ำแค่ไหน จิตวิญญาณของพวกเขายังคงบอกให้ส่งรถลงแข่งในทุกๆปี ใช่แล้วครับ นี่คือทีม Williams Racing
Use that incredible straight line speed of the Williams to clear the slightly draggier McLaren ahead.
ก่อนจะมาเป็น Williams Racing ในทุกวันนี้ ทีมที่กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นของนักแข่งไทย อย่างอเล็กซานเดอร์อัลบอนอันสุขสิงห์ แม้ว่าในอนาคตข้างหน้า อัลบอนก็จะต้องจากวิลเลียมไป แต่เชื่อเลยว่าเขาคงภูมิใจมากๆ กับการลงแข่งให้กับทีมแข่งทีมนี้ ทีม Williams Racing ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น ลึกลงไปยังจุดกำเนิดของชายที่ชื่อแฟรงค์วิลเลียม ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง เด็กชายแฟรงค์ได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวข้าราชการ โดยมีคุณแม่เป็นครู และคุณพ่อเป็นนักบินทิ้งระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยความโกลาหลของโลกในเวลานั้น ประเทศอังกฤษต้องตกอยู่ในสภาวะสงคราม เด็กชายแฟรงค์จึงเติบโตมากับการที่มีคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะพ่อของเขาได้บอกลาครอบครัวไป ตั้งแต่เขายังจำความไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพื่อเข้าสู่สงคราม และพ่อของเขาก็ไม่เคยได้กลับมาบ้านอีกเลยนับจากนั้น ทำให้รายได้ของครอบครัวต้องเหลือแค่ทางเดียวจากเงินเดือนข้าราชการครูของผู้เป็นแม่ ด้วยภาระที่หนักอึ้งประกอบกับเศรษฐกิจช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเงินที่หาได้ก็มีไม่มากนัก ทำให้แฟรงค์ต้องถูกส่งตัวเข้าสู่โรงเรียนประจำตั้งแต่เขาอายุห้าขวบ ขึ้นชื่อว่าโรงเรียนประจำ เด็กนักเรียนที่มาจากร้อยพ่อพันแม่ ที่ต้องมาอาศัยอยู่ภายในรั้วเดียวกัน ทำให้ทางโรงเรียนต้องมีกฎระเบียบที่เข้มงวดกวดขันเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียน ถึงแม้ว่าจะมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเคร่งครัดแต่เด็กชายแฟรงก์ก็มักจะแหกกฎระเบียบอยู่เป็นประจำ เขามักจะหนีออกนอกโรงเรียน ยอมถูกลงโทษเพียงเพื่อจะออกไปนั่งรถไฟเล่นเพียงเท่านั้น และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เขาหลงใหลในเรื่องของความเร็วและกลไกของยานพาหนะ แม้ว่าแฟรงก์จะชอบที่จะโดดเรียนอยู่บ่อยๆแต่เขาก็สามารถจบการศึกษาจากที่นั่นได้และกลับมาอยู่กับแม่ของเขาที่บ้าน เมื่อกลับมาอยู่บ้านแปลว่ากฎระเบียบต่างๆของทางโรงเรียนก็จะหายไปจากชีวิตของแฟรงค์ด้วย ในเวลานี้แฟรงค์สามารถไปไหนทำอะไรก็ได้ เขาเลือกที่จะไม่เรียนต่อในระดับอุดมศึกษา เขาเลือกจะเริ่มทำอะไรในสิ่งที่เขาชอบนำมาซึ่งจุดเริ่มต้นในเส้นทางความเร็วของเขา แฟรงค์ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เมืองแจโรอาศัยอยู่ในแฟลตกับเพื่อนๆที่มีความฝันเดียวกันโดยเพื่อนๆของเขาแต่ละคนล้วนมาจากตระกูลที่มีอันจะกินเรียนจบมาจากโรงเรียนชั้นนำในอังกฤษ แตกต่างจากตัวเขาที่ออกจากบ้านมาโดยไม่มีอะไร support เขาเลยหากทางที่ไปมันไม่สำเร็จเมื่อหันกลับมามีเพียงสิ่งเดียวที่เขามองเห็นคือกำลังใจจากแม่ของเขา ถึงแม้ว่าแฟรงค์จะไม่มีเงินทุนหรือการศึกษาจากโรงเรียนดีๆหนุนหลังแต่สิ่งที่ทำให้แฟรงค์กลมกลืนไปกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาได้ก็คือ passion ทางด้านความเร็ว ออกจากบ้านมาด้วยหนทางให้เลือกเพียงแค่หนทางเดียวเท่านั้นคือความสำเร็จในวงการความเร็ว เขาหลงใหลในการแข่งรถมากๆเรียกได้ว่าสุดโต่งเลยล่ะสำหรับเพื่อนคนนี้แฟรงค์เดอร์นี่อดีตวิศวกรของทีมวิลเลียมเพื่อนสนิทได้เคยพูดถึงแฟรงค์เอาไว้ จริงอยู่ว่าการที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จนั้น พลังงานที่เรียกว่า passion ต้องมาแบบเกินร้อย แม้ passion จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ถ้าในใจของคุณเห็นมันแสดงว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้วซึ่งแฟรงก์ก็มีพลังงานที่ว่าแบบเต็มถัง ถึงแม้ว่า passion ของแฟรงก์จะมีมากมายเหลือล้นเพียงใด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงินก็คือสิ่งที่ต้องมีในระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายด้วย แล้วด้วยพื้นฐานทางการเงินของแฟรงค์ที่ไม่ดีนักมันจึงทำให้เส้นทางที่เขากำลังเดินไปไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แฟรงค์ต้องทำงานควบคู่ไปด้วยเพื่อดำเนินชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง ในขณะที่เพื่อนๆต่างมีรถหรูขับกันแต่แฟรงค์กลับมีเพียงแค่รถเก่าๆมือสองเอาไว้ใช้งานโดยรายได้ของเขาในตอนนั้นคือการหาจับอะไหล่รถยนต์มาขายต่อซื้อมาขายไปแล้วกินเงินค่าส่วนต่างของอะไหล่แต่ละชิ้น นอกจากนั้นแฟรงค์ยังเป็นช่างเครื่องชั้นเซียนที่ลูกค้าหลายคนมักจะส่งเครื่องยนต์มาให้เขาดัดแปลงให้ และทางนี้นี่แหละที่กลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญที่ทำให้เขาเดินหน้าต่อในเส้นทางสายนี้ได้ ความคลั่งไคล้ในการแข่งรถของแฟรงค์ที่อาจจะเรียกได้ว่าทั้งชีวิตเขามีแต่เรื่องของการแข่งรถเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่มีใครแข่งด้วยเขาจะแข่งกับตัวเอง โดยการจับเวลาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเพื่อจดสถิติในแต่ละวันเอาไว้ และด้วยความบ้าของเขาในตอนที่แฟรงค์เป็นนักแข่งเขาจึงมีสไตล์การขับที่ดุดันใส่สุดในทุกโค้งไปเกินลิมิตในทุกสนามซึ่งก็มักจะทำให้เขาต้องออกจากการแข่งขันอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ผลงานในฐานะนักแข่งของเขาดูไม่ค่อยดีนัก ภายหลังจากพยายามที่จะเป็นนักแข่งอยู่สามปี แฟรงก์ก็รู้ตัวเองว่าเขาน่าจะไปไม่รอดอย่างแน่นอนในเส้นทางนักแข่ง ทำให้ปี หนึ่งเก้าหกเก้า เขาจึงตัดสินใจถอยออกมาทำงานเบื้องหลัง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในเส้นทางความยิ่งใหญ่ของทีมแข่ง Williams Racing ตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา หลังจากที่แฟรงค์วิลเลียมตัดสินใจถอยออกมาจากเส้นทางนักแข่ง สวิตช์บทบาทตัวเองออกมาอยู่ข้างสนาม เขาได้สร้างทีมแข่งของตัวเองขึ้นมาในชื่อแฟรงค์วิลเลียมเรซซิ่งคาร์ทีมเพื่อลงแข่งในรายการฟอร์มูล่าวัน ในช่วงที่เขากำลังสร้างทีม แฟรงค์ได้เลือกเพียสคาเรตมาเป็นนักขับคนแรกในทีมเขา เพื่อนรักที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี โดยที่แฟรงค์เคยเป็นช่างเครื่องให้กับเพียสมาก่อน ทำให้ทั้งคู่ชัดเจนในเป้าหมายของตน คนหนึ่งต้องการความสำเร็จในฐานะนักแข่ง อีกคนต้องการความสำเร็จในฐานะคนทำทีม จึงทำให้การทำงานของพวกเขาเป็นไปในทิศทางที่ดี เมื่อมีนักแข่งฝีมือดีอยู่ในทีมแล้ว การมีช่างที่ดีคือหัวใจหลักในการทำทีม การจะหาช่างดีๆเข้ามาทำงานให้ จำนวนเงินค่าตอบแทนก็ต้องสูงตามไปด้วย แต่นั่นเป็นเรื่องของทุกวันนี้ แต่ทว่าในสมัยนั้นสิ่งที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเพื่อเข้าร่วมทีม นอกจากค่าตอบแทนแล้ว อุดมการณ์ วิสัยทัศน์ และเป้าหมายในการทำทีมของผู้นำหรือเจ้าของทีมก็มีผลต่อการตัดสินใจเช่นกัน ซึ่งแฟรงค์เองก็คือหนุ่มที่เต็มไปด้วย passion และความกระหายในชัยชนะ เขาจึงสามารถดึงดูดช่างฝีมือดีให้มาอยู่กับเขาได้ แม้ไม่ได้เป็นเศรษฐีที่มีเงินถุงเงินถังอะไร ไม่เหมือนกับในสมัยนี้นะครับ ที่ทุกอย่างกลายเป็นธุรกิจไปเกือบจะทั้งหมดแล้ว ใช้เงินทุนในการขับเคลื่อนทีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครเงินถึงก็มีช่างระดับหัวกะทิอยู่ในทีม แต่นั่นก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ เพราะรายการฟอร์มูล่าวันในทุกวันนี้มันมีมูลค่าที่สูงมากจริงๆ เมื่อรวบรวมบุคลากรในแต่ละด้านมาได้แล้ว แฟรงค์ได้เลือกซื้อรถแข่งจากบาร์แบมในชื่อรหัส บี ที สองหก เอ ที่ใช้เครื่องยนต์ Cosworth วี แปด ขนาดความจุ สาม ลิตร เพื่อลงแข่งครั้งแรกในรายการฟอร์มูล่าวันฤดูกาล หนึ่งเก้าหกเก้า แต่ขึ้นชื่อว่าครั้งแรกมันก็มักจะยากเสมอ การ retire ในสนามแรกของเพียร์คาเรชดูเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีนัก และในปีนั้นพวกเขาต้อง retire ไปถึง ห้า สนาม ถึงแม้ว่าจะไม่จบการแข่งขันไปถึง ห้า ครั้งจากจำนวน สิบเอ็ด สนามที่ลงแข่ง แต่พวกเขาสามารถขึ้นโพเดียมได้ถึง สอง ครั้ง ซึ่งเป็นโพเดียมอันดับที่ สอง ทั้ง สอง ครั้งในสนามโมนาโคและสหรัฐ เพียสจบการแข่งขันในฤดูกาลนั้นในอันดับที่ แปด เป็นปีแรกที่อาจจะดูไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าแชมป์ แต่นี่คือปีแรกของพวกเขา ผลงานเท่านี้ก็เพียงพอมากแล้ว และมีแนวโน้มว่าจะดีได้ในวันข้างหน้า อย่างที่บอกไปครับว่าเส้นทางที่ต้องเดินไปสู่เป้าหมายนั้น มักจะพบเจอกับบททดสอบตลอดทั้งเส้นทาง มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดีที่จะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ หลังจากปีแรกในฟอร์มูล่าวัน แฟรงค์วิลเลียมเรซซิ่งคาร์ทีมเดินหน้าต่อในปีถัดไปด้วยความมุ่งมั่น และแฟรงค์ต้องเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาที่มาอย่างรวดเร็ว เมื่อการแข่งขันในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เดินทางมาถึงสนามที่ ห้า นักการแข่งขันรายการดัชกลางปี เกิดอุบัติเหตุครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟอร์มูล่าวัน ที่รุนแรงถึงขั้นพรากชีวิตนักแข่งไป โดยนักแข่งคนนั้นก็คือเพียร์คาเรช นักแข่งคู่บุญของแฟรงค์ที่เพิ่งทำทีมร่วมกันมาได้ไม่กี่ปี ต้องมาถึงทางแยกที่ต้องจากกันไปตลอดกาล มันรวดเร็วและเกิดขึ้นโดยที่แฟรงค์ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันคือเรื่องจริง ทุกคนต่างเสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้ แฟรงค์เสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ต้องแข็งใจก้าวข้ามบททดสอบบทนี้ และหันมาสู้ในสิ่งที่เขาและเพียสรักมากที่สุด นั่นคือการแข่งรถ การจากไปของเพียสทำให้แฟรงค์วิลเลียมเรซซิ่งคาร์ทีมต้องหานักแข่งใหม่ แต่ด้วยความที่เงินทุนของทีมก็มีไม่มากนัก การต้องสูญเสียนักแข่งมือดีไปทำให้ผลงานของแฟรงค์วิลเลียมเรซซิ่งคาร์ทีมในช่วงต้นยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ดูไม่ดีนัก ถึงขั้นที่ไม่มีนักแข่งคนไหนอยากมาลงแข่งให้กับพวกเขาเลยในช่วงนั้น และในช่วงเวลานี้ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่ถาโถมมาสู่ชายที่ชื่อแฟรงค์วิลเลียมอย่างต่อเนื่อง แฟรงค์ต้องประสบพบเจอกับวิกฤตทางด้านการเงินอย่างหนัก เป็นช่วงเวลาวัดใจที่ทดสอบเขาอีกครั้ง เขาทำทีมทั้งๆที่ไม่มีเงินที่จะซื้อยางใหม่ให้กับนักแข่งของเขาด้วยซ้ำ พวกเขาต้องใช้ยางมือสองในการแข่งขัน แต่แฟรงค์เองก็ยังคงยืนหยัดสู้จนถึงที่สุด หนึ่งคนที่เป็นส่วนสำคัญและอยู่เคียงข้างแฟรงค์มาโดยตลอดนั้น ก็คือเวอร์จิเนียเบอร์รี่ภรรยาของแฟรงค์ ในวันที่มืดมิดเมื่อแฟรงค์หันหลังกลับไปเขาจะเจอเวอร์จิเนียที่คอยเป็นแสงสว่างเล็กๆที่สนับสนุนแฟรงค์ในทุกๆเรื่องในเรื่องที่เธอทำได้ในฐานะภรรยาคนหนึ่ง แม้ว่าแฟรงค์เองจะเป็นสามีที่อาจจะไม่ได้เหมือนสามีทั่วๆไปเพราะชีวิตของแฟรงค์นั้นมีแต่เรื่องแข่งรถ แต่เวอร์จิเนียก็เข้าใจและคอยสร้างพลังใจให้กับแฟรงค์มาโดยตลอด เรียกได้ว่าเธอคือส่วนสำคัญในชีวิตนอกสนามแข่งของแฟรงค์เลยก็ว่าได้ ด้วยวิกฤตทางการเงินครั้งนั้นสุดท้ายแฟรงค์วิลเลียมเลสซิ่งคาร์ทีมก็ไปต่อไม่ไหวเพราะเมื่อไม่มีเงินทีมก็ทำผลงานได้ไม่ดี ซึ่งก็จะวนลูปเมื่อทำผลงานไม่ดีแล้วเงินจะมีได้อย่างไร ทำให้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก แฟรงค์ต้องทำใจขายหุ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมให้กับนักธุรกิจอย่างวอเตอร์วูฟเพื่อรักษาทีมของเขาเอาไว้ และต้องยอมเปลี่ยนชื่อทีมใหม่จากแฟรงค์วิลเลียมเลสซิ่งคาร์ไปเป็นวูฟวิลเลียมเลสซิ่งในปีนั้น และการเปลี่ยนมือในครั้งนี้ก็เปลี่ยนหน้าตาของทีมไปตลอดกาล การเข้ามาของวอเตอร์วูฟทำให้โครงสร้างของทีมที่แฟรงค์เคยสร้างไว้เปลี่ยนไปตามความต้องการของผู้ที่ถือหุ้นส่วนใหญ่ของทีมมากที่สุดอย่างวอเตอร์วูฟ นานวันเข้าพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันวอเตอร์วูฟเข้ามาเปลี่ยนทุกๆอย่างจนกระทั่งความสัมพันธ์ของพวกเขาเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด ในแผนโครงสร้างทีมใหม่ที่วอเตอร์วูฟสร้างขึ้นไม่มีชื่อของแฟรงค์อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นการปลดชื่อคนสร้างทีมออกจากทีมซึ่งทำให้แฟรงค์หัวเสียและไม่พอใจการกระทำของวอเตอร์วูฟเป็นอย่างมากในตอนนั้น นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์อย่างการถอดชื่อวิลเลียมที่เป็นดังสัญลักษณ์ของทีมออกจากตัวรถแล้วใส่ชื่อวูฟเข้าไปแทนเป็นการกดดันแฟรงค์ออกจากทีมอย่างเห็นได้ชัด และนั่นก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แฟรงค์วิลเลียมตัดสินใจถอนหุ้นเลือกถอยตัวเองออกจากทีมที่เขาสร้างมากับมือไปอย่างไม่เต็มใจและสร้างความเสียใจให้กับเขาเป็นอย่างมากกับการจากลาในครั้งนั้น และมันก็ทำให้แฟรงค์หายหน้าไปจากรายการฟอร์มูล่าวันอยู่พักหนึ่งเลย นับว่าเป็นจุดจบของแฟรงค์วิลเลียมเรซซิ่งคาร์ทีมที่สร้างโดยชายที่ชื่อแฟรงค์วิลเลียมไปอย่างถาวร เพื่อไม่ให้คลิปยาวไป ในคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของวิลเลียมเลสซิ่งกับก้าวต่อไปของแฟรงค์ในฟอร์มูล่าวันที่เริ่มจากทีมเล็กๆสร้างจากชายที่ใช้ใจมากกว่าใช้เงินแม้จะผิดหวังในครั้งนี้ แต่นี่เป็นการล้มเพื่อลุกนำมาซึ่งยุคทองของวิลเลียมในเวลาต่อมา จะเป็นอย่างไรฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยม อย่าลืมนึกถึง Pirelli in Thailand by เอ ที วี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli in Thailand by เอ ที วี หรือทาง ไลน์ โอ เอ แอท pirelli dot thailand ได้เลยนะครับ และในตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับผู้ที่สนใจกับโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน การรับประกันบาดบวมแตก เคลมฟรี หนึ่ง ปี เมื่อซื้อยางสี่เส้นต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ สามารถลงทะเบียนรับประกันผ่านลิงก์ที่เราปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เช่นเดิมครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ หรือใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาใน Reflex Family ของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ